สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับข่อย ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ แต่ว่าคนก็จะบ่คือเก่าปานใดพี่น้อง มันดังเมิบๆ <laughs> ดังเมิบๆพี่น้อง กลับมาจากชนุมานแล้ว ไปงานปัจฉิมน้องแอ้มชลธิชามา ดังเป็นสีเมิบๆเสียงก็จะไม่คือเก่า มันก็จะสืบขี้มูกกีดๆ <laughs> ไปพ้ออากาศไอ้แบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์แถวแม่น้ำโขงแถวไอ้ชนุมานเนาะพี่น้อง ขัวอิ่มเอม ข่อยไปกินอากาศบริสุทธิ์ไปสูดอากาศบริสุทธิ์มา 2-3 มื้อ พอมาถึงอากาศPM 2.5 มันก็จะผสมพันธุ์กัน ทำให้ข้อยดังเมิบๆเว้าเมิบๆ <laughs> โอ้ย คักหลายเนาะพี่น้องเนาะ เว้าบ่โดนแล้วลืมตัวละ ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา สุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาติดตามข่าวคราวคิวงานข่าวความเคลื่อนไหวของน้องแอ้มชลธิชาทุกๆท่านพี่น้อง แล้วก็สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิ <laughs> เว้าไปทั่วทีปเนาะพี่น้อง ลืมตัวละ ว่าแม่นเจ้าของมี FC <laughs> เข้าข้างเจ้าของคัก <laughs> ปานมี FC <laughs> ลืม สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตาม มาให้กำลังใจทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม <laughs> เว้าปานเจ้าของมี FC เนาะ <laughs> โอ้ย หลงทีปหลงแดน กะตั้งแต่กลับมาฮอดเมื่อคืนเนาะพี่น้อง กลับมาฮอดสมุทรปราการเมื่อคืนนี้ ข้อยก็จะเป็นดังสีเมิบๆเนี่ย เพราะว่ามันแพ้อากาศมั้ง ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง <laughs> ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดังเรา จมูกเรา มันก็เสียงก็จะเป็นสีเมิบๆ <laughs> ก็ไปแสดงความยินดีกับน้องแอ้มชลธิชาพี่น้อง เพิ่นรับประกาศนียบัตรบ่ฮึ หรือว่าปริญญา ม.6 ข้อยก็บ่รู้คือกัน <laughs> เพิ่นเรียนจบ ม.6 แล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่จบบริบูรณ์พี่น้อง ยังมีภาค 2 ต่อ <laughs> เรียนจบ ม.6 อยู่ แต่ว่ายังไม่จบบริบูรณ์ <laughs> เพราะว่าน้องแอ้มเพิ่นจะสอบอีกประมาณ 5 มื้อพี่น้อง สอบ 5 มื้อถึงจะจบ ถึงจะผ่าน ถึงจะจบแบบบริบูรณ์ เหมือนหนังพี่น้อง คือละครนะ ต้องสอบซะก่อน เพราะว่าน้องแอ้มเพิ่นไปคอนเสิร์ต เดือนที่แล้วเพิ่นไปคอนเสิร์ตทั้งเดือน เพิ่นไม่มีเวลาสอบนั่นนะ เพิ่นก็เลยไปสอบย้อนหลัง <laughs> สอบย้อนหลัง 5 วัน ถ้าถึงผ่านถึงจะได้ออกจากโรงเรียน ถึงจะจบบริบูรณ์พูนสุข <laughs> กะสำหรับมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันวันที่ เดี๋ยวข้อยคิดก่อน มื้อนี้วันที่ 6 เนาะ วันที่ 6 เอ้ย วันที่ 7 แหม มื้อนี้วันที่ 7 วันที่ 7 วันที่ 7 ข้อยก็ลืมมื้อลืมวัน วันที่ 7 พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่ 7 วันพฤหัสเด้เนาะ วันพฤหัส โอ้ย ตันดัง ตันดังนี่ <laughs> ตันดังก็คือหายใจบ่สะดวกนะพี่น้อง มันก็เลยตันดัง <laughs> มื้อนี้มาพ้อกันวันที่ 7 วันพฤหัส มีนาเนาะพี่น้องเนาะ กะน้องแอมเพิ่นก็สิสอบอยู่ประมาณ 4-5 วัน 4-5 วันถึงจะได้ผ่าน ถึงจะได้จบแบบบริบูรณ์พูนสุข กะย้อนไปมื้อวันงานปัจฉิมเนาะพี่น้อง กะ โอ้ กะดีใจนำน้องแอมพี่น้อง เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับนี่ไปหลาย ไปหลายคนอีหลี ไปหลายคน หลายคนหลายเติบ หลาย หลายอีหลีอีหลอกะด้อกะเดี้ยนั่นล่ะ <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้สิบรรยาย ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น มีความสุขพี่น้อง เพราะว่าบ่ว่าแต่พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับนะไปกะ เพื่อนๆ อีหยังเพิ่นก็ไปหลายคนนะพี่น้อง ก็แสดงความยินดีกับน้องแอมที่เพิ่นจบ ม.6 เพื่อที่จะไปต่อมหาลัยน่ะนะ แต่ว่าหลังจากงานผ่านพ้นไปแล้ว เพิ่นก็จะไปสอบย้อนหลัง ไปสอบย้อนหลัง 4-5 มื้อพี่น้อง ข่าวคิวงานก็เลย คอนเสิร์ตก็เลยเงียบ เงียบแหน่จัก 3-4 วัน 4-5 วันนั่นล่ะ <laughs> ก็ถึงจะมาเริ่มคอนเสิร์ตวันที่ 9 ถึงจะมีงานคอนเสิร์ตวันที่ 9 เป็นงานลูกทุ่ง FM มหานคร ก็อยู่ที่มหานครพี่น้อง <laughs> อยู่ที่มหานคร กรุงเทพมหานครนั่นน่ะ อยู่ ม.ราม 2 ตรงข้ามเมกะบางนา ก็ผู้ใดฮอดวันที่ 9 พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็จั่งไปให้กำลังใจน้องแอมเด้อ ตอนนี้ข้อยก็มาเว้าให้ฟังซื่อๆ <laughs> เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้มันบ่มีสาระหยังหลายเนาะ ก็เดี๋ยวเพิ่นสิรำคาญหูเอาซื่อๆ ข้อยก็มาเว้านัวหัวม่วนมาทักทาย เผื่อมีคนคิดฮอดข้อยน่ะนะ <laughs> เผื่อข้อยมีแฟนคลับ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ <coughs> บางแน่เสียงข้อยก็ มันไม่ค่อยคือเก่า <coughs> สงสัยมันแพ้อากาศ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิเนาะ ขอบคุณหลายๆ แฟนคลับแฟนเพจของแอ้มที่เข้ามาจอบมาส่องมาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ก็กดติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ให้แหน่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าเสียงข้อยมันจะแหบๆ มันเหมือบๆ เดี๋ยวหมู่เจ้าจะรำคาญ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้